สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพามาดูนะคะเจ้าตัว4ประตูนะคะ เริ่มต้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นยกสูงนะคะ เป็นรุ่น 4 ประตู XL Plus นะคะ คันด้านข้างคันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะกำลังแรงม้านะคะ จะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 802,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งเลยค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้ใส่ตัวกระจังหน้านะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นฟอนต์ตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วนะคะสำหรับกระจังหน้าตัว Next Gen นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีขนาดใหญ่นะคะ สามารถระบายความร้อนนะคะ ในห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ และมาที่ตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าเดิมๆนะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของไฟหรี่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือมีมาแล้วนะคะ และที่ด้านล่างค่ะสำหรับ ด้านล่างนะคะ เรามีช่องนะคะสำหรับการติดตั้งไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าหากลูกค้าออกไปแล้วนะคะ อยากติดตั้งตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้นะคะ และด้านล่างค่ะ จะมีหูลากจูงนะคะมาให้นะคะ1จุดนะคะสำหรับตัว XL พัดนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานแล้วนะคะ ขนาดโดยประมาณ 3 นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถนะคะ และมาที่ตัวแม็กยางค่ะสำหรับตัวแม็กนะคะนุ้ยได้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 16 ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Oasis นะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวสีเงินนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางนะคะ 265/70 นะคะ R16 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และสำหรับตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ตัวคิ้วกันสาดค่ะ เราติดให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ข้อดีของคิ้วกันสาดนะคะ เวลาที่ลูกค้าจอดรถกลางแดดนะคะ สามารถปรับรถกระจกนะคะ ได้นิดนึงเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารนะคะ ตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยกันรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่เราเปิดปิดประตูนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 40 ลายนะคะ ถ้าหากลูกค้าอยากใส่ชื่อตัวเองนะคะ หรือออกแบบเพิ่มเติมนะคะ ออกแบบร่วมกันเนาะ ก็สามารถแจ้งนุ้ยมาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวครอบฝาถังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะคะ ในส่วนของฝาถังของเรานะคะ จะเป็นแบบ pop-up แบบนี้นะคะ สำหรับตัวเชื้อเพลิงนะคะ ตัวนี้นะคะจะรองรับ B7 B10 แล้วก็ B20 นะคะ ในส่วนของการล็อกฝาถังนะคะ จะเป็นระบบล็อกเดียวกับล็อกตัวรถนะคะ และตัว roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Outlander นะคะ เป็นแบรนด์ยอดนิยมของเราเลยนะคะ เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีหูจับให้ด้วยนะคะ พร้อมกับจุดติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ อยากติดตัวตะแกรงเพิ่มเติมอันนี้สามารถติดได้เลยนะคะ และมาที่ด้านหลังเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็ทำให้ไฟนะคะ ดูคมชัดนะคะ ดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะสติกเกอร์ด้านหลังนะคะเราสาดโคนมาให้ถึงฝาท้ายเลยนะคะ และเพิ่มลูกเล่นนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะ เดิมๆจะเป็นปั๊มนูนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และสำหรับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ฝาท้ายแล้วนะคะ สำหรับกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะแบรนด์ Outlander เช่นกันค่ะ เป็นแบบแขนโอบนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากสีแดงนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะที่พาชมรอบคันนะคะสำหรับเจ้าตัวชุดแต่งนะคะ ของเจ้าตัว4ประตู XL Plus นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแนวทางการแต่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ อยากรู้ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ โทรมาคุยกับหนุ่ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 064-962-6992 นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะทิ้งเบอร์และดีไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ และส่งรถถึงหน้าบ้านเลย และลูกค้าที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ